เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาถ่ายรูปในร้านป้าอินนะครับว่า
โจจังอร่อยไหม
อร่อยครับ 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 อร่อยครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ ในช่อง Paokung photo นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ ร้านกาแฟนะครับ ที่นครนายกนะครับ ชื่อร้านก็คือร้านกาแฟป้าอินนะครับ ก็วันนี้มาช่วงเย็นๆนะครับ พาลูกๆมาทานกาแฟนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาถ่ายรูปในร้านป้าอินนะครับ ว่าแต่ละมุมต่างๆของร้านจะเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ ไปกันครับมาพุ่ง
โจจังอร่อยไหม
อร่อยครับ
โจจังกินอะไรครับ
พิซซ่า
กินพิซซ่าใช่ไหม
ใช่
มากุ้งอร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
นะครับ
อร่อยครับ
นี่ก็พิซซ่านะครับ เป็นไฟนะครับ
เป็นไฟ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
นะครับอาหารนะครับ ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวมาอีกนะครับ มีเค้กส้มนะครับ ของโปรดของเด็กๆครับเค้กส้มมีลูกคงอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ดูนะครับความอร่อยของเด็กๆนะครับ โซจังโซจังครับรสชาติเหมือนอะไรนะลูก
รสชาติเหมือนลูกอมใช่แล้วแต่ว่าของลุงเปรี้ยวมาก
สิ่งที่ผมชอบเวลาที่ผมออกไปเที่ยวถ่ายรูปกับครอบครัวนะครับ คือช่วงเวลาที่ได้นั่งคุยกับลูกๆนะครับ ถึงสิ่งต่างๆนะครับ อย่างในทริปนี้ก็ได้คุยกับลูกในเรื่องของปลา ลักษณะของปลานะครับ เป็นสิ่งที่เขาอยากรู้ และมันเป็นช่วงเวลาที่ผมประทับใจมากที่สุดในทริปนี้นะครับ
ปลาแล้วทำไมตามันเป็นสีแดงอ่ะ
ปลามันอยู่ในน้ำไง
หมายถึงปลาแรกเหรอทำไมมันตาแดง
ใช่ มันสะท้อนแสงลูก
ตัวตรงนู้นมันสะท้อนแสงด้วยอ่ะ
ใช่
ทำไมมันสะท้อนแสงอ่ะ
เอาเวลาแสงแดดมันเข้าตาไง มันก็จะสะท้อนแสง
พ่อทำไมมันตาแดงอ่ะ
มันสะท้อนแสงลูก
ทำไมมันตาแดงเหรอป้าโอ้มันเริ่มมาตรงนี้แล้ว
ใช่ครับ สำหรับกล้องที่ผมใช้วันนี้นะครับ ผมก็ใช้เป็นกล้อง Canon 90D นะครับกับเลนส์ fix 50 นะครับ f 1.8 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าภาพวันนี้จะเป็นอย่างไรกันนะครับ ผมใช้โหมด AV นะครับในการถ่ายในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมต่างๆกันเลยครับ ไปกันเลย
ซึ่งหน้าร้านจะมีการจัดที่นั่งเอาไว้ให้เราได้นั่งนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ใช้ใบไม้นะครับเป็นโฟกราวนะครับ แล้วก็ให้เห็นฉากหลังนะครับที่เป็นที่นั่ง แล้วก็เป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับ ผมก็ให้ลูกยืนที่สะพานนะครับ แล้วก็ใช้ใบไม้เป็นโฟกราวนะครับ แล้วก็ให้เขานั่งที่ขอนไม้นะครับ ภาพก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็เดินเปลี่ยนมุมอีกนิดหน่อยนะครับ เดินมาถ่ายลอดใบไม้นะครับ ให้ใบไม้เป็นโฟกัสนะครับ แล้วก็ให้ด้านหลังเขามีต้นไม้นะครับ เหมือนกับว่าเขานั่งอยู่ในสวนหรือนั่งอยู่ในป่านะครับ ผมก็เปลี่ยนมุมนะครับ มาถ่ายตามแสงนะครับ เพื่อที่จะให้ background เป็นร้านกาแฟนะครับ แล้วก็มี bokeh ของใบไม้นะครับ ผมก็เลยย่อตัวลงให้มี foreground เป็นใบไม้นะครับ ภาพนี้เน้นความน่ารักของเด็กครับ และเน้นความลึกของภาพนะครับ ส่วนภาพนี้ผมให้น้องนั่งบนที่นั่งนะครับ แล้วก็ใช้ที่นั่งด้านหน้านะครับ เป็นโฟกราวนะครับ แล้วก็มีความชัดลึกลงไป แล้วก็เป็น bokeh อยู่ด้านหลังนะครับ โดยเป็นต้นไม้นะครับ ภาพนี้ผมถ่ายมุมกดนะครับ ให้น้องนั่งแล้วก็เงยหน้าขึ้นมามองกล้องนะครับ ละมุนละมุนเท่ๆแบบนี้นะครับ ถ่ายตรงๆนะครับ อยากให้เห็นความสบายๆโดยผ่านใบไม้แล้วก็ที่นั่งที่เป็นไม้ไผ่นะครับ รูปของแฟนเราก็ถ่ายในมุมที่เราคิดว่าเขาสวยนะครับ และเป็นมุมที่เขาชอบนะครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับกับร้านกาแฟป้าอินนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ สถานที่กว้างขวางแล้วก็ร่มรื่นนะครับ เพราะว่าหน้าร้านก็มีขายต้นไม้ด้วยนะครับแล้วก็อาหารอร่อยนะครับ เครื่องดื่มก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ ส่วนภาพนะครับ ก็สวยหรือไม่สวยทุกคนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับ Paokung photo ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปที่ไหนไว้ติดตามชมกันนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ปลาตรงนั้นเอาตรงนั้นน่ะมันมีน้ำตกปลาจะมีปลาตัวเล็กแต่ปลาตัวใหญ่ปลาสีแดงอ่ะมันขึ้นมาจากเอาปลาขึ้นมา